เกม เพลเยอร์วิวลิงวอล์กสิบสาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่ในเกมที่ชื่อว่า รู้ รู้แล้วใช่ไหมว่าเกมชื่ออะไร Minecraft Minecraft ครับ เกมชื่อ Minecraft อันนี้ก็คือตู้เสื้อผ้านะครับ สร้างเป็นแบบนี้เพราะว่าไม่อยากสร้างเป็นแบบ ตู้เสื้อผ้า แล้วก็วันนี้ฮะ ผมว่า ผมสร้างหลังคารออีกสองบล็อกแล้วฮะ เอิมเนี่ยรออีกสองบล็อกระหว่างผมไปอาบน้ำมา เนี่ยประมาณเนี้ยฮะผมยังไม่ได้สร้างเสา ผมจะตั้งแบบนี้ไปเรื่อยๆผมจะตั้งแบบนี้จนมันเกือบสุดพอมันเกือบสุดปุ๊บผมจะไม่ตั้ง เจอเรือผมอีก แล้วขุดอะไรใกล้เรือเจ้าของบ้าน ทำไมผมต้อง acting ด้วยอ่ะ เออ โอ๊ย ตั้งผิดอีก การสร้างบ้านหลังคาผม เกลียดการสร้างหลังคามากเลยนะ ขี้เกียจสร้างหลังคา ผมไม่ค่อยชอบสร้างหลังคาในมาครับรู้ไหมทำไม เสียเวลาเหลือเกินอ่ะ วันนี้ผมจะพามาสร้างหลังคานะ แค่นี้เองเหรอ ไม่ใช่ครับอีกกี่บล็อก ขอนับก่อนนะครับ ว่าอีกกี่บล็อก ของทางเขาทางเข้าลัดนะครับหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ไม่เอาดีกว่าฮะ ว่าจะ สร้าง อันนี้ไว้ทำไมอ่ะ อยากรู้ จะสร้างทำไม เออ แล้วจะสร้างทำไมไม่ไปสร้างอย่าง เออใช่ไหม ไม่ครับเดี๋ยวเผื่อทุกคนคิดถึง หลังจากที่หยุดไปนานยาวนานมากเลยนะครับ ไม่ใช่แค่เมื่อวานเอง เอิมตกลงไป เกือบได้ เกือบตายที่ไหนล่ะ เออ เกือบตายที่ไหน ผมชอบตรงนี้ในความที่มันเท่เกินอะตรงเนี้ยมันยกมือได้แต่ผมไม่ค่อยชอบ ประโยคแรกบอกว่า ชอบ ยกตอนนี้เพราะว่ามันเท่ประโยคสุดท้าย ไม่ชอบ อะไรเนี่ย น่ะ ลงไปได้ด้วย แต่ว่าติดไอเอิมอะไรผมเลย ไม่ค่อยชอบมาฐานนี้เท่าไหร่แล้วถ้าเกิดผมเปิดล่ะ เปิดแล้ว มันก็จะมีอะไรมาเข้ามาได้อะครับผมเลยจะต้องปิดแบบนี้ ส่วนอันนี้อะครับผมจะตั้งให้มันเป็นแบบเนี้ย สองสามสี่ สี่บล็อกใช่ไหมครับท่านผู้ชม พอเป็นสี่บล็อกแบบนี้ใช่ปะอันนี้ผมจะขึ้นนะไม่ได้ขึ้นไป ข้างบนบ้านนะ พอมันได้สักพักประมาณนี้ใช่ปะ เราอะ ก็ทำการ ขุดนี่ใช่ปะ เนี่ย แล้วก็ สร้างตรงนี้
เบิร์ราโด
แล้วก็ เอาวันเนี้ยมาเป็น แผนรอง มาได้แหละท่านผู้ชม เป็นไงกันบ้างครับ รู้สึกธรรมดาใช่ไหมล่ะ มา มาครับ อี พี ที่สามนะครับผมลืมบอก อี พี ไป แล้วก็ลืมกินข้าวโปเตไปซ่ากันได้กันอยู่ใช่ปะ
รอมาเทิร์นเลเดอร์
กินหน่อยดีกว่า โอ้ก็นึกว่ากินได้ อันนี้ช่วยเราขับอะไรได้ปะ ผมไม่ค่อยเก่งในการ
ทาร์ สิบสามวอฟสิบแปดอีเทมอีควิปอีเทมแปดเนเจอร์อีควิปมือทาร์ เจฟเบิร์
แล้วคราฟก็ยากด้วยนะ
โคลส ห้าสิบสองเพลเยอร์วิวเจ็ดวอฟสิบสาม
ผมจะเก็บ
บัตเทิลหกวอฟหกสองเบิร์บัตเทิลยี่สิบแปดวอฟสามสองสามสิบเก้าวอฟหกสิบแปด
เนี่ย นะ
เพลเยอร์วิวเจ็ดวอฟสิบสาม
ผมเกลียด ฟังก์ชันที่เขาพูดมา ผมไม่รู้ว่าตั้งค่ายังไงผมเลยปล่อยเอาไว้อย่างนั้นแหละ จากจานอันนี้ใช่ปะผมจะขุดเอามาเป็น อันนี้ นี่ปกตินี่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 
เอ็มที รอมาเทิร์น รอมาเทิร์น เอ็มที วูเดนโซ
ผมเป็นคนที่ดวงดีใน Minecraft นะครับ โอ้ผมดวงดีอ่ะ เจอกล่องทุกทีเลยเวลาเข้าแต่ละโลก เสร็จแล้วโห แล้วผมก็สร้างไม้ครับคลิปช็อตไปแล้วใช่ปะคลิปที่มันนั่งที่ มันนั่งรถไฟแล้วก็เออมาเนี้ยต่อ คลิปที่มันนั่งรถไฟแล้ววันนี้ต่อใช่ไหมครับ คลิปช็อตล่าสุดที่เป็นคลิปของไมน์คราฟ Roblox ก็มีนะในนั้นอะ แต่ว่า Roblox ไม่ค่อยมีเท่าไหร่ช่วงท้ายๆอะ แต่ช่วง <laughs> ช่วงท้ายๆช่วงแรกๆไม่ค่อยมีเออ แป๊บนึงนะ ไปขุดไม้ก่อน แล้วผมจะเข้ามาทำไมเนี่ยคิดตั้งนานว่าจะทำอะไร ว่าใช้มือดีกว่า
Empty
จิปปี้จิปปี้จับปาจับปาลูวีลูวีลาวาลาวาบาจีโกไปลูวีลูวีมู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 
ชาร์ปสิบสองเบิร์กลาง
มา
สี่สิบสองวอลหกสิบเอ็ดเบิร์กเพรเชอร์เพลทสี่สิบห้าวอลเบิร์กเบิร์กกลางเบิร์กเพรเชอร์เพลทสี่สิบห้าวอลเบิร์กบัตเทิลยี่สิบเนเชอร์อีเทมเบิร์กเบิร์กกลาง สี่สิบสองวอลหกโอลาดยี่ห้าโคลส
โอ้ ยใช้ยาก
เพลเยอร์วิวแปดวอลสิบสาม
ใช้ยากเหลือเกินเนี่ย แต่ก็ไม่เล่นเกมคุณหรอกถ้าใช้ยากอะ เออใช่ไหมเกมไหนที่ยากๆแล้วเราจะโหลดมาทำไม ใช่ไหม ก็จะโหลดมาทำไมเนี่ย เกมยิ่งไปตั้งค่า อยู่ ไปไหม อันนี้คือจุดบ้านถูก แล้วจุดบ้านผมจุดที่มันสุดเลยใช่ปะ แล้วจุดตรงเกาะมียี่สิบสี่อาจจะยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ก็ก็ว่ากัน ว่ากันได้เหรอ ว่ากันไม่ได้นะรู้ไหมเนี่ย ผมจะนั่งผมจะลง ให้ลง เขาบอกให้ลง โอ้ มาพับพับสักที ฉันเปลี่ยนใจแล้วส่วนห้องนี้เป็นห้องเด็กตัวใช่ปะ เป็นห้องเข้าเหมือง เออ แป๊บนึงนะ ผมขอลองขึ้นไปก่อน เด็กเล่น ผมจะสร้างทางเข้าเหมือง อืมเริ่มมืดเรื่อยๆใช่ไหม โอเค นี่ ผมทำการสร้างห้องลับไว้ด้วยนะ มันก็ไม่ค่อยลับเท่าไหร่ใช่ไหม คล้ายๆกับแต่ผมเดา คล้ายๆกับ ข้างหน้าไปต่อได้อีกนะครับ ว่าฝันที่คุณจะมาชวนแน่นอนจริงด้วย จริงด้วย เอามาได้เลย ท่านผู้ชม ในนั้นเอาไว้ก่อนในนั้นทำถึง อี พี สิบแล้วกัน นะคะเกม Minecraft เนี่ย ไม่ค่อยได้เล่นเลย พูดได้ไงครับ พูดได้ไงกัน ในนี้ อ๋อ ก็ไปบังทำไม ตอนกลางคืนแล้วใช่ปะ ตอนกลางคืนก็รอดิก็นอนดิรออะไร เอ้ยเอ้ย
Leave bed button หนึ่ง วอฟสอง
ผ่านไปหนึ่งวันแล้วล่ะครับท่านผู้ชม
Player view แปด วอฟ สิบสาม
เกมว่าแต่เกมนี้ผมไม่เคย stream จริงวะเนี่ย ไม่ไม่ใช่ครับ คำถามนี้ก็ถือว่าเป็นคำถามที่ ที่เขาเรียกว่า ผมหนาวแป๊บนึงปิดพัดลมก่อน ขอพัดลม เบอร์หนึ่งแล้วครับ ผมไม่ได้เปิดแอร์แต่ผมอยู่ในห้องแอร์ งงปะ ผมไม่ได้เปิดแอร์แต่อยู่ในห้ เอวันเนี้ยครับผมจะไม่พาหลง เพราะ อี พี สองหรือ อี พี หนึ่งเชื่อไหมครับ ผมจำได้อยู่ อี พี สองครับผมจำได้ว่าผมพูดคำนี้ไว้ด้วย คำว่าผมอะจะพาเข้าเมืองในท้ายใช่ปะ ในท้ายจริงแต่ไม่ใช่เริ่มจากเลขสี่ จะเริ่มจากเลขที่ หนึ่งร้อย โอ้โหแล้วไก่แล้วไก่ไปนั่งทำอะไรบนนั้นอะ
Notification หนึ่ง
ไปนั่งทำ
ยูเรไซส์อันลาด
โอ้ย ไอ้ไก่ นี่เนื้อไก่มาพอดีเลย ก็เกือบตายเนาะ เกือบตายเลยนะแต่ไม่ตาย สำหรับคลิปนี้ต้องจบแล้วจังอ่ะ เออ มา ทำการ สร้างความเป็นส่วนตัว อันนี้สองใช่ปะ
เบิร์ดกลาง
แล้วก็ดิน อีก ขี้เกียจขุดดินน่ะ ไม่ชอบขุดดินมากที่สุดเลยน่ะ จะบอกให้ ตกลงบ้านหลังนี้ผมจะสร้างได้สามชั้น ไหมเนี่ย ผมจะสร้างได้ถึงสามชั้นแล้วนะ ใครเคยดูบอสกิรติบ้างถ้าเคย ก็ต้องเคยดูคลิปล่าสุดใช่ไหมครับคลิปปั้นฟอยให้เป็นลูกคลิปนั้นผมไม่ไม่ทำให้ท่านผู้ชมดูหรอก คลิปลูกเด้งอ่ะลูกเด้ง channel อ่ะผมจะผมตลกเลยอ่ะคลิปลูกเด้งอ่ะคลิปลูกเด้งของบอสกิรติใช่ปะเกือบจะอยู่เกือบจะเป็นคลิปล่าสุดแล้ว ใช่ไหม คลิปลูกเด้ง channel เขาเนี่ยเอิม ถูกยึดช่องด้วยแป๊บหนึ่ง <laughs> ว่าเรื่องราวที่ผมเล่าไปให้ฟัง มันตลกมากเลย นี่แถวนี้ลอยได้แถวบ้านชาวบ้านมุงกันหมดเลยต้นไม้ลอยได้ยังไงเนี่ย ชาวบ้านมุงกันไปหมดเลย ใครว่าแถวผม บ้านแถวผมคือบ้านในไม้ครับนี่แหละครับ คลิปนี้มีเพลงด้วยนะครับ คลิปนี้มีสปอนเซอร์มาครับ มีที่ไหนเราสปอนเซอร์ นี่ใช่ปะ พอเปิดมา พอเปิดมาใช่ไหมครับ มันก็จะเจอกับนี่ ซึ่ง ผมพามาขุดดินครับ บ้านหลังนี้จะมีสามชั้นเหรอ โอ้ my god ทีละสาม ถ้าตอนกลางคืนเราจะไปนอนก่อนนะครับ นี่ เลขสอง แต่ผมก็ต้องขุดสามเหมือนเดิม เพราะว่าผมบอกทีละสามเนี่ย เฮ้ย ก็นึกว่าดินหาย ถ้าเราขุดเกินไม่เป็นไรนะครับ ก็ดีแล้วถ้าเราขุดเกินจะได้ไปไปได้ ขุดต่อ มา ด้วยกัน หนึ่งสอง หนึ่ง สอง ไม่ใช่ดิ หนึ่งสองสาม สี่ เลือกเสียน ผมขอขุดสี่เลยแล้วกัน หนึ่งสอง สามสี่ มามันจะเลยหนึ่งอัน ขุดสี่จะได้เพิ่มความรวดเร็วนั้น ขุดทีละสี่ดีกว่า จบเนาะถ้าเลยคือ ถ้าเลยคือผมจะสร้างทำไมอ่ะ เออก็จริงนะ แล้วผมจะขึ้นไปยังไง ผมมีไอเดียครับ แล้วถ้าผมขึ้นไม่ได้ล่ะ ผมก็ขุดออกบางส่วนเนี่ยครับ เข้าใจไหมผมก็ขุด ที่มันเป็นแบบนี้ ระวังน่าเนี่ย น่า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  ลูกเด้งอยู่ช่องโดนลูกเด้งอยู่ช่องแล้วเมื่อกี้ โอ้แล้วลูกเด้งยึดช่องพอดีเลย เออ ลูกเด้งยึดช่อง ประมาณสามบล็อกใช่ไหม โอ้ย ยังจะต้องไปเจอกับ บล็อกพวกนี้ด้วยนะ เออก็จริงอ่ะ ก็แสดงว่าผม ก็ ต้องสร้าง อะไรที่มันพิเศษไปกว่าหนึ่งมูลค่า นี่ขาดอีกหนึ่ง ผมใช้อะไรได้รู้ไหมมันคืออะไร ฟักทอง ผมจะย้ายฟักทองมาตรงนี้ แล้วก็ เพราะมันเป็นตรงนี้ใช่ปะ นี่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  ส่วนชั้นนี้ก็จะเป็นดาดฟ้าแบบมีหลังคาปกตินะ บ้านผมมีสามชั้นผมสร้างได้กี่ขนาดนี้ มีหลายคนอาจจะถามแบบว่า ตอนนี้ผมว่า มันเริ่มมืดแล้วผมลองกดไปที่ที่นอน ยังไม่มืดนี่นะ ตรงไหน How you know มืดตรงไหน วันนี้นะครับ บทบาทของคลิปนี้ก็ ไม่ได้มีอะไรมากกันนะครับ มา กันหน่อยยังไม่ได้ทำกันเลย มีหลายคนบอกว่าเป็นปกเดิมมะปะ ไม่ใช่แหละอันนี้มัน acting ไง แต่ว่าผมใช้ปกเดิมนะ ผมใช้ปกเดิมจริง ไม่ใช้ปกเดิม เหมือนกันกับขนาดนั้น ผมใช้ปกคล้ายๆกันเฉยๆครับ แค่ไม่เห็นประตูเฉยมามามา ใจเย็นๆ เออใจเย็นๆ มีไม่กี่แบรนด์ที่รักเรา มีซัมซุงที่รักเรา หัวเว่ยที่รักเรา เสี่ยวมี่ที่รักเรา วีโว่ที่รักเรา ส่วนแอปเปิลเนี่ยไอเลว ปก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 เอ้ย ร่วง มา ข้อตกลงกับคลิปนี้ก็คือ จะตั้ง challenge นี้ว่า สร้างบ้านดินให้เป็นลูก ผมตั้งชื่อได้ Amazing มาก ผมเปลี่ยนดีกว่า ผมว่าผมแบบนี้บ้าง สร้างบ้านดินสร้างบ้านตามปกติ แล้วก็เพิ่มดาดฟ้าขึ้นมาเป็นแบบนี้ เออ ตั้ง challenge ชื่อว่า สร้างบ้านที่มีหลังคา <laughs> ผิดแล้ว ตั้งบ้านสร้างนั้นผมจะตั้งชื่อ challenge นี้ว่า สร้างบ้านให้มีด่านฟ้าที่เป็นผนัง นี่ฮะคือชื่อของเขา ชื่อของ challenge นี้ challenge หน้าครับ อีกต่อไป มันก็ต้องไป challenge นี้ใช่ไหมล่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย ถ้าใครอยากให้ผมอยู่ที่มืดๆฝากกดไลค์ จะอยู่ให้เพื่อนๆดู นี่ บ๊ายบาย